สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับเราสองคนในรายการ Robot Trader นะครับนะฮะก็ไม่ต้องเสียเวลานะครับ สภาพตลาดแบบนี้นะครับนั่นนักลงทุนก็ติดตามเรื่องของข้อมูลข่าวสารกันอย่างใกล้ชิดหน่อยนะครับช่วงนี้ตลาดแกว่งตัวอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างอึดอัดนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือจะลงนะครับ
จะทะลุไหมครับ
ก็หายใจกันแทบไม่ทั่วท้องเหมือนกันนะครับต้องหายใจแรงๆหน่อยแต่ถ้าเกิดวันไหนมาแรงๆก็นะครับ ก็ให้ระวังเหมือนกันนะครับ สัญญาณของตลาดทางเทคนิคอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยชอบกันเท่าไหร่นะครับนะอาจจะเป็นปลายปลายไม้บ้างก็ได้นะครับนะฮะก็ต้องดูด้วยกันว่าขึ้นด้วยข่าวดีหรือข่าวไม่ดีหรือว่าขึ้นข่าวไม่ดีมันขึ้นไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> มันต้องข่าวดีใช่ไหมอืมอ่ะทีนี้มาเข้า robot ดีกว่า robot จะทำไงบ้างในตลาดสถานการณ์แบบนี้
แบบนี้ robot ทำยังไงนะครับงั้นเรามาอัปเดตกันก่อนว่าสัปดาห์ที่แล้วไอ้ช่วงยึกยักยึกยักตรงนี้เนี่ย
อืม อ่ามีแกว่งขึ้นมีแกว่งมีแกว่งขึ้นแกว่งลงนะตลาดช่วงนั้นเนี่ย
หุ้นเราในในพอร์ตเป็นยังไง อ่านะครับเราแกว่งไปด้วยหรือเปล่าก็ลองมาดูเราแกว่งไปด้วยครับเราจะมีหุ้นสองกลุ่มนะครับ
อืม อ่า
กลุ่มแรกครั้งที่แล้วเราจะมีห้าตัวนะครับกลุ่มแรกก็คือตัว เอ แคป กับ Syntec
อือฮึ
ตัวนี้แกว่งขึ้น
อ่าโอเค
นะครับก็กำไรตัวตัวแรกประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์กว่าอีกตัวประมาณ
อืมอืม
หกเปอร์เซ็นต์
ก็ยังไม่ก็ก็ก็ดีกว่าตลาดหน่อยตลาดยังแกว่งอย่างนี้ไม่ไปไหนไม่ไปไหน
นะครับ อ่าก็ก็ดีกว่าตลาด ตลาดอยู่กับที่
อ่า
อ่ามีตัวที่แย่กว่าตลาดครับ
วันแรกก็โดนเลยใช่ไหมเนี่ย
อ่าทีวีดี
ทีวีดี
อันนี้วันแรกวันนั้นเปิดมาอีกวันโดนเลยนะครับถึงจุดคัดนะครับ robot ก็บอกออกไป
<laughs> คือคือคือเปิดมาก็เปิดต่ำแล้วไม่ใช่ว่าเปิดราคาปิดแล้วลงมานะคือเปิดต่ำมาเลย
ซึ่งตรงนี้เนี่ยจริงๆถ้านักลงทุนดูรายการนี้อาจจะซื้อตามไม่ทัน
ใช่คือ
เพราะมันลงมาถึงจุดคัดเลยนะก็อาจจะไม่เจ็บตัวแบบ
ใช่
robot
อืมอืมใช่เพราะจริงๆแล้วมันลงด้วยข่าวมันมีมันมีข่าวเรื่องของการอะไรนะเอ่อรู้สึกก็จะปันผลเป็นหุ้นมั้งมีข่าวออกมามีข่าวมีข่าวออกมาซะก่อนไงตอนนั้นอ่ะอ่าก็เลยเรียบร้อยไปเลย
นะ อ๋อ โอเค ตัวนี้จริงๆก็เหมือนหายไป
แม้แม้แม้ว่ายังไม่ขึ้นป้าย X นะก็ยังลงได้
ลงตั้งแต่ยังไม่ขึ้นเลยใช่ไหมครับ
อ่าอืมอ่า
นะครับส่วนอีกสองตัวนะครับ เอส เอฟ นะครับจริงๆสองตัวนี้ก็อยู่อยู่ประมาณที่เดิมอะครับนะอยู่ประมาณที่เดิม
ก็ยังไม่ขาดทุนนะ อืม
นะครับ
ราชบุรีอีกตัวหนึ่งก็ยัง
ราชบุรีก็
ต่ำ
ขึ้นไปจนกลับมาครบอาทิตย์ก็ลงมาที่เดิมพอดี
เมื่อวานเลย
เมื่อวานพอดีนะครับไม่ไปไหน
อืมอ่ะนี่นี่คือของเก่า
นะครับเพราะฉะนั้น ครับผมสองของเก่านะครับถ้าเกิดดูจากตารางนะครับก็จะเห็นว่าแดงกับเขียวก็พอๆกัน
อ๋อใช่ใช่
นะตอนนี้ยอดรวมพอๆกัน
อืมอืมอืมกับกำไรขาดทุนพอๆกัน
นะบวกบวก บวก เก้าหมื่น ลบ เก้าหมื่น อะไรเงี้ยพอกันนะครับสุทธิพอร์ตก็เลยไม่ไปไหนครับก็เหลือบวกอยู่ประมาณเปอร์เซ็นต์กว่าๆประมาณ
อืม อื
หกหมื่น
ม
นะครับถ้าเทียบกับเส้นนี้ตอนนี้ก็เลย
เรียบร้อยครับ
ไล่เส้นสีเทาไม่ทันแล้วครับ
เอ่อต่ำกว่าเส้นที่คาดหวัง
อ่าเราต่ำกว่าเส้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว
เส้นที่เราคาดหวังกำไรทั้งปี
สิ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืมแม้
ต้องเร่งต้องเร่งเครื่องหน่อยละเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องชาร์จไฟเพิ่มหน่อยละ
แม้ แม้ว่ายังมีกำไรอยู่ก็ตามแต่กำไรมันน้อยกว่าสิ่งที่เราคาดหวังไว้อืม
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เหลือจากนี้มันจะต้องวิ่งเร็วขึ้นไล่เส้นสีเทาให้ทัน
ผมว่าเดี๋ยวเราไปสั่งหุ่นยนต์ตัวใหม่จากเมืองนอกมา modify ใหม่ดีกว่ามั้ง
ผมผมชาร์จแบตเพิ่มไปแล้ว
อ๋อใช่โอ้
นะไฟไฟแรงขึ้นแล้ว
อ๋อไฟแรงใช่ไหม
ไฟแรงขึ้นแล้ว
ไฟแรงแต่อะไรอะไรมันประสิทธิภาพดีหรือเปล่าไง
อ่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วนะครับ
เออโอเคโอเค
งั้นเดี๋ยวลองมาดูว่าอาทิตย์นี้ได้อะไรมาบ้างนะครับ
อือหือ นี่ยังหุ่นยนต์ตัวเดิมนะ
หุ่นยนต์ตัวเดิมหุ่นยนต์ตัวเดิม
แค่ชาร์จไฟเข้าไปหน่อยนะ
อ่า
อ่า
นะครับชาร์จไฟเข้าไปหน่อย
อืม
อาทิตย์นี้ได้แค่สองตัว
ไหนบอกมีไฟอะ <laughs> มีไฟได้สองตัวเองเหรอ
มันหาไม่เจอ แล้วหุ่นยนต์บอกหายังไงก็หาไม่เจอ
หุ่นยนต์สงบเนื้อสงบตัวเลยเอามาแค่สองตัวครับ
นะครับ นะครับ ได้สองตัวนะครับนั่นก็คือ
A เอ โอทีก็คือเป็นสนามบิน
ครับผมจากกราฟก็ เป็นสามเหลี่ยมไหมครับหรือว่าเป็น
ก็ก็มองอย่างสามเหลี่ยมก็ได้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 ก็ถือว่ามองได้อย่างนี้แหละ
อ่านะครับ ก็เบรกขึ้นไปพอดี
ถ้าหลักทางวิเคราะห์ทางเทคนิคแบบใช้จินตนาการในเรื่องของสามเหลี่ยมก็ถือว่าใช้ได้แล้ว
อ่านะครับ
โอ้ผ่านมาอย่างนี้ก็น่าตามนะ
หน้าตามนะครับก็มีสัญญาพอดีอีกตัว
อีกตัวหนึ่งซี เอ็มโอซี เอ็ม โอนี่รู้สึกจะเป็น ซี เอ็ม Organize ทำสื่อโฆษณา
อ๋อเหรอฮะ
ประมาณนั้นหุ้นกลุ่มนี้ไม่ได้มานานแล้วนะพวกไอ้แต่ก็มีหลายตัวมาแล้วนี่เออหุ้นกลุ่มนี้พวกอดัมพวก อะไรพวกนี้มาค่อนข้างเยอะ
อ๋อกลุ่มเดียวกันนะครับตัวนี้ก็
อืม
break break high ขึ้นมา
อันนี้ก็มองว่าเป็นเอ๊ะนี่
สัญญาณมาไปมาไปก่อนวันหนึ่ง
จริงๆแล้วหุ่นยนต์ตีเส้นแบบนี้นี่หมายถึงว่าจะเป็นลักษณะของ ascending เลยนะ <laughs> ผ่านแนวต้านขึ้นมาพอดี
ผ่านแนวต้านขึ้นมาพอดีนะครับ
อืมอ่าถ้าสมมติมีสองตัว ซีเอ็มโอ
มีสองตัวเข้ามานะครับแล้วก็อย่างอย่างที่เราปรับพอร์ตไปเมื่อกี้ก็คือว่าตัวที่ติดลบ
อืม
มีมีตัวที่เป็นสีแดงสองตัวลบช่องนึงก็ถือว่าติดลบ
ตัว ที วี ดี ที่ถูกคัดไปทันที
อ่าคัดไปแล้วแล้วก็ตัว เอส เอฟ กับกับลาดที่ว่า ห้อยลงมานิดนึงนะครับอย่างอย่างลาดเนี่ยถอยไปช่องนึงแต่เราไม่ลดน้ำให้หญ้า
อ่า อ๋อติดลบ ติดลบแต่ยังไม่ถือว่าคัดถูกไหม
ไม่ถึงจุดคัดนะครับ
ไม่ถึงจะคัดแต่มันติดลบอยู่
อ่า
เราก็เลยตัดสินใจเอาออกซะ
เอาออกครับเอาออกเอาออก
หุ่นยนต์หุ่นยนต์เอาออกซะเลย
เอาออกแล้วเอาสองตัวนี้เข้าแทน
โอเค
นะครับเพราะฉะนั้นในพอร์ตตอนนี้ก็จะมีสี่ตัวนะครับก็คือมี เอ แคป กับ Syntec ของเก่า
ของเก่าอืม
นะครับแล้วก็จะมี เอ โอ ที กับ CMO เข้ามา
อ่านะ
นะครับซึ่งซึ่งสองตัวใหม่นี่ก็มีจุด cut นะครับตามตามตารางที่โชว์เหมือนเดิม
เหมือนเดิม เหมือนเดิมนะฮะก็คือใช้
นะครับ
อี เอ็ม เอ สิบวันแต่เรากำหนดจุดให้ท่านผู้ชมไปเลยว่าราคานี้นะครับ
อ่า กำหนดราคามาให้ก่อนเลย
อืม
นะครับ
ถ้าเห็นราคานี้เมื่อไหร่ก็คือคัดไปเลย
ใช่ถ้าไม่เห็นก็จะมีขายเดี๋ยวเราจะมาบอกสัปดาห์หน้าถ้าเกิดต้องขาย
โอเคโอเค นี่เราจะหุ่นยนต์จะเห็นสักตัวขึ้นแรงๆปิ๊ดๆยาวๆแล้วแบบนะ
อืม
<laughs> แล้วแบบคือหุ้นที่ขึ้นหาจุดขายไม่เจออย่างเงี้ย
อ่าครับ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่หุ่นยนต์เราจะเจอแบบขึ้นไปกำไรแล้วก็ลงมาแล้วก็ล็อกกำไรที่เราเคยทำใช่ไหมที่มีสองแสนสามแสนตอนนั้น
ล็อกกำไรใช่ หรือบางทีไม่ทันล็อกกำไรก็ก็ก็เลี้ยวลงมาก่อนที่จะมาเจอกันอีกด้วยซ้ำ
อืมอืม เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเจอเดี๋ยวหุ่นยนต์ต้องเจอสักตัวแบบที่มาทุกสัปดาห์ก็จะเจอแต่ตัวนี้อยู่ในพอร์ตอยู่ในพอร์ตกำไรประมาณสามสิบสี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับผม
เดี๋ยวเราต้องไปหาหุ่นยนต์เพิ่ม
เนี่ยครับคือคือคือการเราคัดคัด loss short แล้วก็ let profit run
อ่าโอเคนะอืมมีคำคมไหมวันนี้
มีครับผม
ต้องมีอยู่แล้ว <laughs> ต้องมีอยู่แล้วท่านผู้ชม
เหมือน มีอยู่แล้ว คราวนี้เป็นปีเตอร์ลินนะครับอันนี้คงไม่ไม่ต้องอธิบายว่าเป็นใครคนนี้ชื่อดังรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ
อืม อืมโหแต่ยาวเหมือนกันนะ
เขาเขาบอกไว้ว่ายาวนิดนึงครับบอกว่า เวลาลงทุนเนี่ยให้เลือกบริษัทที่แม้แต่คนทึ่มเนี่ยก็ยังเข้ามาดำเนินงานบริหารได้ เพราะไม่แน่ว่าสักวันหนึ่งบริษัทนั้นอาจจะมีคนทึ่มที่ไหนก็ไม่รู้เข้ามาบริหารจริงๆก็ได้
อืม อืมก็จริงๆแล้วบริษัทแต่ละบริษัทนี่ผู้บริหารมีอาจมีการเปลี่ยนตัวเปลี่ยนแปลงกันได้
เปลี่ยนได้ตลอดแม้ตอนนี้ยังไม่ทึ่มแต่ให้หาบริษัทที่ดีมากจนถึงขั้นที่ว่า
ใครบริหารงานก็บริษัทนี้ไม่เจ๊งอ่ะ
เออต่อให้เปลี่ยนเปลี่ยนผู้บริหารกลับมาก็อุ่นใจได้
ต่อให้ผู้บริหารระดับไหนแบบ หรือว่าคนแบบล่างๆขึ้นมาบริหารก็บริษัทไม่เจ๊ง
อ่าเผื่อเผื่อเลือกผิดพลาดขึ้นมา
อ๋อโอ้ยจะหา
เราจะไม่ต้องไปฝากความหวังไว้กับใครคนใดคนหนึ่ง
โอ้ถ้าหาบริษัทอย่างนี้ได้นี่ถือว่าอุ่นใจเลยใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็ไม่เด็ดดอกไม้ครับปล่อยไปให้มันบาน
แล้วเราจะมีไหมครับท่านผู้ชมบริษัทแบบนี้ <laughs>
<laughs> มีครับมีมีต้องต้องลอง
มีเหรอในตลาดมีเหรอ
มีไหมฮะ
เดี๋ยวต้องไปสแกนดูแล้วกันว่าบริษัทโอ้ยแหมผู้บริหารสมัยนี้เขาเก่งไม่มีหรอก
โอเค พูด อะไร
แหมผู้บริหารคนไทยเก่งๆทุกท่านนะครับนะฮะ
<laughs>
ก็คงฝากไว้เท่านี้อีกหนึ่งสัปดาห์นะครับนะฮะแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาดูกันตลาดจะเป็นยังไงต่อด้วยนะครับหุ้นจะเป็นยังไงนะครับ
ครับผม มาดูกันต่อ จะเบรกไม่เบรก ครับผม
ฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
UOBKayHian, your trusted financial partner.